กูบ่ตายดอก
กูดเอ้ย กูด กูด กินไปเรื่อยๆ กูด
มาเพื่อนร้านกูกินบ่ตาย
มาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> FC ทั้งหลาย
มาเพื่อนมึงกูบ่ตาย
อันเสื้อสีขาวนะก็คือเอื้อยของเลลานี่แหละ
เป็นอะไรวะ
โอ้
สบายดีแมน สบายดีมา <laughs> สบายดีน่ะ เอื้อยป๋องน่ะ หืม แม่น ตอนนี้เฮากำลังตั้งกล้องอยู่นี่ <laughs> เฮาถ่ายคลิปเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวบ่ได้กินผัก พัน เดี๋ยวสิบ่ได้กินผัก
อันนี้ไง บ่ได้กินผักว่ะ
บ่แล้วเจ้านะ
กูอยากแฮง กูลืมจ้ำ
จ้ำเลยเนี่ย
ผักผ่ามึงกินบ่ได้
กูอยากแฮง
มาเด้อ FC ทั้งหลาย
มาเด้อ มาเด้อ FC เด้อ อันนี้ก็คือยอเสาบ่าวแม็กนั่นก็ตอนนี้ก็ขึ้น ยอเสาแล้ว แล้วก็ขึ้นมากินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ
กูเลยยัดเข้าปาก กูยัดเข้าปาก กูจนกูต่อยมือ
รุดมือบ่
ลืม กินกู
บ่ได้หรอก เขาเฮ็ดเวียก
เก่ากูจ้ำก่อน กูจะป้อนเข้าปาก กูเลยยัด
แบ่ง แบ่งเอาเลย
เข้าต่อย
แบ่งให้เขา
แบ่งยังไม่หมดแต่พอแล้ว
เบิดแล้วดอก กูเมาปานนั้นจะเผ็ด
แม่เด็กนะแม่คือบ่กินข้าว
กินเหล้ากินเบียร์
ใครมาอยู่ค่ะ
ไม่
เป็นหยังจ้ะ
ไม่ บ่มีหยัง ไม่ กินแต่ขนมไม่น่ะ
ยังบ่เห็นนะ
จบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ จบคลิปก่อน เพียงเท่านี้แหละเนาะ